สวัสดีค่ะทุกๆคนดิฉันนางสาววัลฤดีสุขประสงค์นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมปีที่5/11 เลขที่ 27 ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอความรู้ประกอบกับอินโฟกราฟิกในหัวข้อที่ 4 นะคะ ก็ได้หัวข้อเรื่องไวษณพนิกายนะคะ จะมีเนื้อหาอย่างไรก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ไวษณพนิกายนะคะทุกคนเป็นนิกายหนึ่งของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ มีผู้ก่อตั้งนิกายคือท่านนาถมุนีนะคะ ไวษณพนิกายนะคะดำเนินการเผยแพร่ลัทธิอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียค่ะ และนิกายนี้นะคะทุกคนบูชาพระวิษณุหรือพระนารายณ์เพียงองค์เดียวนะคะ เชื่อการอวตารลงมาเป็นพระรามในมหากาพย์รามายณะค่ะ และเป็นพระกฤษณะในคัมภีร์ภวคีตานะคะ และก็การอวตารลงมาเป็นพระพุทธเจ้าค่ะ โดยตัวนิกายนี้นะคะ ก็เน้นย้ำในการนับถือพระวิษณุและพระนารายณ์เนี่ยมากกว่าเทพอื่นๆในศาสนานี้เลยนะคะ หน้าที่ของพระนารายณ์นะคะทุกคนไม่ใช่เพียงแต่รักษาโลกให้ดำรงอยู่เพียงเท่านั้นนะคะ แต่สามารถเป็นผู้สร้างและผู้ทำลายโลกได้อีกด้วยค่ะทุกคน นิกายนี้นะคะจึงเป็นเอกนิยมนะคะ นับถือพระวิษณุเพียงองค์เดียวเท่านั้น และก็ยุบเอาลักษณะและความเชื่อในพระเจ้าทั้งสามนะคะ มารวมในตัวพระวิษณุองค์เดียวค่ะ ในพุทธศตวรรษที่ 19 นะคะ ไวษณพนิกายนะคะ ได้แยกออกเป็น2สาขาใหญ่ค่ะ คือเต็งกะไลซึ่งเป็นนิกายฝ่ายใต้ค่ะ กับวัฏกะไลซึ่งเป็นนิกายฝ่ายเหนือนะคะ นอกจากนี้ยังแตกแยกออกเป็นนิกายย่อยอีก3นิกายดังนี้ค่ะ1นะคะก็คือนิกายรามนุษย์ค่ะ มีลักษณะประจำตัวคือมีติลบนะคะก็คือจุดค่ะ และเครื่องหมายเป็นขีดสีขาว2เส้นนะคะ ที่บริเวณหน้าผากค่ะ โดยขีดจากตีนผมนะคะ ลงมาจรดคิ้วค่ะ และมีเส้นขวางที่ดั้งจมูกค่ะ2นะคะก็คือนิกายมาทวะค่ะ มีความเชื่อว่าสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต้องมีแหล่งกำเนิดของมันค่ะ 3นะคะ นิกายสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นนิกายวัลลภะนะคะ ไม่ถือการบำเพ็ญพรตนะคะ และการทรมานตนเองเหมือนนิกายอื่นๆที่ผ่านมาค่ะ นิกายนี้นะคะ เขียนหน้าผากเป็น4แบบดังนี้ค่ะทุกคน 1นะคะ ขีดเส้นคู่2ข้าง แต้มจุดนะคะ หรือตีหลบตรงกลางค่ะ 2นะคะ เขียนเป็นรูปเกือกม้า แต้มจุดหรือดิลบตรงกลางนะคะ 3ค่ะ เขียนเป็นรูปเกือกม้า และขีดเส้นตรง1เส้นตรงกลางนะคะ 4ค่ะ เขียนเป็นรูปไข่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การนำเสนอหัวข้อเรื่องไวษณพนิกายนะคะ และก็แผ่นอินโฟกราฟิกแผ่นนี้นะคะ ได้จบลงแล้วนะคะทุกคน ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ